พี่เน่ทำอะไร
จ้าสวัสดีค่ะป้าป้านะนะก่อนสวัสดีค่ะ พี่จ้าก่อนมา สวัสดีจ้าพี่น้องพี่จ้าสวัสดีจ้า
ซุมือ ซุมือสิเริ่มขี่โกงแล้วที่นี่ ไปหน่อยเฮ็ดแนวกินต้ม เดี๋ยวจังสิไปซื้อลาบให้เพิ่น เนาะ
ไม่ใส่
ลุงใดเทพื้นให้ บ่ต้องใส่รถครับผม
ใส่สร้าง
ไหว
ใส่ซางเอาเลย
ไม่ใส่ ข้างๆนี่5,000
ใส่รถหมู่เอา
5,000ครับเท่อีก2,000 7,000
ว่างไว้เมตรแล้วก็เท
ราคาเท่เอา2,000เลยเอารถได้เท่ เท่เอามือเดียว <laughs> มันไม่เท่พร้อมใส่ว่าที่ไปว่าไปไหม
เทพื้น
มันละเท่ซอยอีไหวเหรอ
เทพื้นปูนจะได้ทำความสะอาด
ก็อีแต่เหรอถ้าเท่ซอย
เรียบร้อย ตะหน่อย
ปิดประตูเนาะ ไหม
ต้ม โอ้ต้มเนื้อครับผม ต้มเนื้อ ต้มเปื่อยๆครับผม ให้สร้างเพิ่นกินข้าวสวยแล้วก็สิ สิซื้อ ลาบไม่เพิ่น เขาได้ต้มแล้ว
เฮ็ดหน้าไปในข่อยบ่เว้าเลยคันข่อยเว้าข่อยเว้าข่อยเว้าสิ
เขาจะมีพื้นที่
ไปพบมา 3,000ก็เจ้าซอย 2,000ข่อยนับเอามือเดียวเลย
เก็บของเก็บหยังมันจังปัดกวาดได้ง่ายพี่น้อง
จบเสียอันสังกะสีบ่พอ สังกะสีขาดอยู่เก้าแผ่น
เทพื้นก่อนวันนี้
จังซั่นมันแล้วมือเดียวแล้ว
คอยต่อคอยเติมไป
มือสองข่อยบ่ไปเลยเดี๋ยวให้ผมมันนุ่งเอาแจก บอกสองก็ไปพอดีบัด ไม่บ่ได้ไปบ้านก็เอาห้องเบียนเอาไฟเบอร์แล้วตัดเอาตัดเอา เสาหาต้นเนาะ ท่านข่อยเว้าข่อยสิเอาว่าพันหา มันแห่งบ่มีงาน คันนั้น
นี่
จักเป็นยังไงแต่ยังข่อยบอกมัน
ทำอะไร โอ้ยร้อน
ย่านแล้วเขาเจ้าว่าแพงย่านแล้วเขาเจ้าว่า
พ่อร้อน
นี่
ใช่ล่ะ
ซื้อเขาไม่ลูก ร้านก็กลับบ้านไปแล้ว
บ่เบิ่งตามเขา
ภาษี
ทั้งที่เขา
ซื้อเขามา
เคยเฮ็ดเจ้าของมาปานนี้
เพิ่น
แม่เพิ่นมาจากเก็บเห็ด
แม่เพิ่นมาอยากเก็บเห็ดเพิ่นเลยมาหับกลับ นี่บอกเขาไปแล้วบ้าน
นี่บอกเขาไปแล้วในบ้าน
นี่เล่นอยู่ทง เดี๋ยวใหญ่ก็ออกมาหาคือเก่า
หมอหยองเอ้ย
หยองไหนหยองดีพี่น้องเบิ่ง ผมหลายพร้อม มึงที่หลัง ไปเบิ่งให้ป้าป้าหน้าเบิ่งหัวดู จะหยองเลยไผพ่อกับบ่หยองแม่กับบ่หยอง
มึงยังอยู่นี่ มึงสัตว์
เมื่อวานบ่อยกินนมเบิดมือลืม
ฮะ
เมื่อวานบ่อยกินนมเบิดมือลืมบัดที่นี่
ร้านไข่ น้อยน้องเนาะ
เพิ่นคือจีหิว เพิ่นห่วงเหรียญนะนะบ่แม่นลืมดอกเพิ่นห่วงเหรียญกับเอี้ย
โบ
เพิ่นบ่กิน
บัด บัดพ่อมานอน
น้องเป็นหิบดิ
ดูดแป๊บเดียวเบิดขวด
มันไงขึ้นบ่ประซีปหาเอาจังไหนมันยืดบ่ ผมเนี่ย
เอี้ยก็เข้าบ้าน
ยายเข้าบ้านแล้ว
โอ้ยอาย เฮ้ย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 หน้ากากก็ใส่ เทปูน
<laughs> เทปูนหน้ากากมาใส่ดิ
เฮ้ยควรหน้ากากก็ว่าใส่
เทพบุญชวนใส่หน้ากากกระต่าย
ตายท่านเลยเว้ย
<laughs>
เรื่องเยียบเบียเขามาปิดปากกันตายท่านเดียวคน
หายใจว่า จะบ่ปิดกะ หอบแดกแล้วติ
เราว่าปิดหายใจบ่ทันอยู่ที
จะหายใจบ่ทันอยู่ รถปูนเขาบ่ได้พี่น้องก็เลยต้องเทมือเอาต้องผสมมือ
เฮ็ดเปียก กลางทุ่งนาพี่น้องรถดำนี่ เมื่ออาชีพด้วยนี่รถดำด้วยนี่
รถดำพุ่นน่ะรถดำลุงใด
บ่ทันไปเทสใบขับขี่อยู่
<laughs>
ก็ได้ขับ
ขับก่อน ต้องบ่ทันเบิดงวดอยู่
เอาไปให้เพิ่นติล่ะ
เอา แกงเหงื่อเยอะ
ขอบคุณครับ
แย่งเยอะ ว่าได้กินแกงน้อยผู้เดียวก็ได้
สวย คือจังหลวงพ่อบอกผมขึ้น มาผมได้ปิ้นตัวไง บอกว่าเท่เราใกล้โอ้
เดี๋ยวก็จังสิปั่นครับผมเพิ่นเฮ็ดให้มันเรียบก่อน
หลวงพ่อยังก็บอก ฟังดีเลยเหรอวะ
เราเปิด
เนาะ
ถ้าปูนเหลือแพรว่าก็สิให้ลุงใดเฮ็ดหม้อง
ว่าได้ฟังอยู่เด้
แรงเก่า
ไว้
กองจามมันจังว่ามัน
ล้างจาน ไว้ถังไว้ล้างจาน
ต้องไปมาคือมีแต่เก่าบั่น กองจามมันตาย
ได้เอ้ยมึงทำเดี๋ยวว่าเขาตัดเคียงอยู่คุณ ไม่ได้มีใบขับขี่เด้ไม่ได้สอบเด้
ลง3ถัง
ว่าต้นกับว่าไม่สอบขับขี่เด้
เออบอกแล้ว บัตรข่อยยังไม่ใช่หาวะ
ฮะใบขับขี่เจ้า
โอ้ยใบขับขี่เขาขาด ตั้งแต่
ขับเทรลเลอร์
57
ประเภทใด
เงินบ่ เขาเจ้าว่าโอ้ยคือบ่โอ้ยคันไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดใหม่เด้อ
ไปสอบไหม บ่มันมีข้อมูลเก่าอยู่เด้ล่ะ
มีบ่ เฮ็ดหามือบ่ดิ
แม่นแล้ว
มือแรกไปสมัครเขาก็นัดมือสอง ไปสอบ สอบเขียน สอบขับ สอบข่าวเสียเออสอบอันยังก็
เอาเอารถไปเช่ารถเขาเหรอ
สมัครก็ไปสอบ เออ
เช่ารถเทรลเลอร์
เออ
หัวลากเหรอ
ฮะ
เช่ารถหัวลากเลยเหรอ
1,800 คนแล้วเพราะมันหลายคน
เด้
บัดที่นี่เป็นอีหัวคือหยังเงินไปที่แรกเขาตรวจเขามีอันเอียงกับทานนั่นไหม
เออ
เดี๋ยวกันครับ ผมมาหันกินเขา ผมมันลงไปกินเขาข้าวเดี๋ยวสั่น กลับลงมาตอกเบียร์สองกระป๋องแก้วขึ้นไปจิ๊ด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 ว่าจะเป็นอย่างมาก
อดีต
ก็กินเหล้ากับยันก็เจ้าถือกิน
อดีตโซเฟอร์ครับ หัวลากมาก่อนนี่ครับ สร้างดิด
บ่ได้หัวก็ยังได้
เฮ็ดเป็นทุกอย่างครับผม นี่ไฟเพิ่นก็เฮ็ดให้ ไฟก็สร้างดิดครับผม
โยมมันนี่ว่าคือ
แต่ก่อนเพิ่นขับรถหัวลากเบียร์สร้าง
ตัวอย่างมาเขียนได้
แต่เราก็เลยลงมาอยู่บ้านครับผม มาอยู่บ้านก็มาเฮ็ดไฟ มาเฮ็ดสร้างไฟ มาเฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้านรับเหมาปูกระบงกระเบื้องเป็นทุกอย่างสารพัดช่างครับผม
หอมนี่นี่เห็นบ่เคยเบื่อเลยนี่ อันนี้นี่ไม่หอมแน่หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
พี่จ่ายัง กินยังกินยัง
กินขนม
บ่แม่นว่าให้มึงโทรศัพท์ให้มึงเป็นเวลาเด้อพี่น้อง
มาต้องให้เบิ่งนี่ละ
เขาจะให้มึงแล้วก็ลดแสงบ่แม่นว่าเขาสิตามใจเพิ่นตลอด คนโทรเข้า เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวแม่รับโทรศัพท์ก่อน
ฮัลโหลจ้า
พี่จ้าก่อนพี่จ้าก่อน แม่รับโทรศัพท์ก่อน
ฮัลโหล
เฮ้ยโมโมอย่าอย่าอย่า
จ้าว่างไหนจ้า
นี่นี่หนูหนูหนู
บ้านเลขที่100บ่จ้า อันอยู่นอกกรงเดี๋ยวจ้า
ไปเดี๋ยวตะหน่อย ไปหาแนวอยากแนวกินให้เพิ่นอีกจักเมนูก่อนพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตาม สวัสดีครับ